แม่มาลองเพลงอยู่เด้อหรือเปล่า
อันตักมาเนี่ย
อืมเพราะว่าคุณแม่จะได้ลองเพลงให้ท่านผู้ชมอยู่
อืม
อันจ้าจ้าลองให้ฟังดอก
อืม
อืม ดมยาแล้ว
คุณยายนวลนอนพักผ่อนอยู่นะคะ
บ่ไปเบิดมือมือเนี่ย
ตักไปแม่นวลนั่นมามา
ก็อยากดมยา
เอาอยู่บ้านเจ้าหน่อยหนึ่งนะ
กินกับแม่นวลโอ้ยแซ่บๆกินแล้วสิมาลองเพลงสู่ฟังกับพี่น้อง
อืม
จ้ะ
อืม
แม่แม่กินตามไป
ตอนแรกตอนแรกผมก็ใส่ซ้อนอยู่ดอกมันนี่ขออนุญาตนะคะ
ก็ได้ขอแท้มาเมื่อก็นั่นไม่เนตนั่นนู่นนี่
เอากระธรรมดาเลยเนาะ
มาก่อนภาษาศาสตร์
เออ ฉันเป็นคนสาดูเธอได้เล็บในเล็บปื้อๆอยู่
แต่นั่นนั่นนู่นนี่เฮ้ยท้องกับท้อง ขั้น
ต้องการอย่างไรอย่ามาด้อยค่าฉันนะ ถึงจะปลอมก็ปลอมมีราคานะ
อืม หาพันคนหรอก อืม
หัวจะเจ็บท้อง
อืม
น้ำลายแตกแล้วสิ
พี่หนุ่ม
มาเด้อพี่น้อง
เอาเอา
อืม อืม
เราเป็นคนมีมารยาทในบางครั้งนะคะ
สวัสดี ตาแสบน้องจ้า
อืม
อืม
แสบแสบจ้า
อย่าเบอร์
เรื่องอย่างเธอกินตั้งแต่ไม่กิน เจ้าหูบะ
นี่อ่ะ
ที่มันเบิดจะรับยังไงน่ะ
อืม
นี่
เบิร์ดอีหยังอีหยังเบิร์ด
กินเบอร์เฮือนค่ะ
จะรับยังไงบอน่ากินไรก็มอ
แค่หมูบ่หรือหยัง
แม่เก็บหมอ
อืม
มีอีกหลายอยู่
เนี่ย
อยากน้ำเดียวสะเดือนคนนี้
มาก่อน
แม่นุกทำคลิปกินดี
อืม
โอ้ยน้ำลายแตกเลยจ้า
มาเด้อพี่น้องมากิน น้ำกัน
อืม
สู้รถหลายขนาดเป็นอย่างเลยวะ ไว้ใส่จ้าชิดนี่บ่ต้องพึ่งผงสู้รสค่ะ
ใส่แต่น้ำตาล
แซงแต่น้ำปลาแดกกับพ่อแห้งอะไรที่แน่ ปลาแดกค่ะนะผงสู้รสนะ
อืม อืม
กินจริงจังอีนี่หิวเขา
จริงจังกับชีวิตเนี่ย ไม่เคยล้อเล่นกับชีวิตนะ
แม่นกเคยเป็น เอฟ ซี ลูกไส้เจ้าเด้อ
เนาะ ไม่เห็น
ชอบสองนี้สองคนนี้ทะเลาะกันจังพนะอ้าว มาเพื่อพิษกันประเทศนี้เอา
แคบหมูสั่งยังไงมาเนี่ยว้าว
เฮ้ย
อ่านเคยบอกแล้วใช่ไหม
เออเออ
ต่อต่อครับต่อต่อ
ต่อต่อ
นาริตาแบรนด์ช่องจริง
บางที
บัญชีบจกพี่บ้านฟิเลียนจำกัดจ้า
อืมบางทีก็พี่เล่น จำกัด
ใจเย็น
เท่านั้น
ใจเย็น
กินข้าวไม่กินหวานสะดันไพร่ นี่หวาน หวาน
อย่ามาหยาบคายกับฉันดูทองเนี่ยกับพี่ฮอฉันด้วย
เริ่มคันยัง
บารมีฉันเยอะนะ
เริ่มคันยังคะ ยุ่มยับยุ่มยับยัง นี่ค่ะท่านประธาน
หน่อยพอต้นอยากจะสัญญาคนนี้ยังแพงบ่
นี่ค่ะท่านประธานบริษัทของหวานค่ะ ท่านประธานค่ะกินเป็นไหมคะ หวานโอ้ย มือเป็นขี้หิดหรอ
เปล่าที่กะ
ทำไมเกาทำไมเกาเกา
มีเล็บสีกเมื่อวานเก็บขยะเก็บขยะ ท่านประธาน ท่านประธานถือถุงขยะลาถุงขยะแม่มือไปล็อกเรียกเล็บสีกเลือดไหลโอ้ท่านประธานทำงานหนักเมื่อวานเนี่ย ก็หยาดฝ่าลงมา เจ้าชั้นแรกอืม
อืม
มาจากไหนคะเนี่ยปลูกเองเหรอคะ
เอฟ ซี มาให้
เอฟ ซี อะไร ทุกคน
อืม
อืม จำจำ เบิ้ลไปไม่มานะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นพะเยาอ่ะ ใช่ไหม บางคนถามว่า ผู้ใหญ่บ้านไปไหนไม่รู้เรื่อง คนภาษามารู้ได้ผมเจ้าเพราะงานก็กระหลายแล้วงานเขาก็เยอะอืม ไม่ได้เยอะธรรมดาเยอะเยอะหลายหลายเวียกคนน่ะ
อืม
บ่แม่นว่าอยู่มือก็นางนอนเว้นเด้ ย่างขึ้นแต่สั้นมันขึ้นมาเป็นนางโซ่เมื่อยประมาณครึ่งมือเลย แซ่บ ยำมะม่วงก็แซ่บนะคะ มะม่วงสุกก็แซ่บ เอฟ ซี เอามาให้นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี มา
ยังไปดู
อืม
ขวางเฟรมซะเหลือเกิน นี่สิกินอันนี้สู้เขากิน
เค็มมาก
นี่ กินอันนี้
ทีมงานมูฮัมหวันเขาเจ้าเมื่อยอยู่ก็เลยงานสองคน
เอามาเอาไป เอาไป กินอะไรวะ กินยัง ฮะ กินยัง
อุ้ยอายสิเป็นลมมาทำ
ฮะ
ทำงานเยอะเหรอคะ
กินยัง
เชฟเพลงงานหลายมาเนี่ยจะให้ตำแหน่งไหนเนี่ย
กินยัง อืม
เจ้าของบริษัทไปพะเยา
กินยัง
กินยัง กินยัง
กินยัง
กินอีหยังกินบางม่วง เจ้าของบริษัทไปพะเยานะคะ
น้องนกน่ารักอ่า มาพี่ดอน
อืม
คอนซิบอให้มุนเจ้าฟัง
อย่าซี่หน้ากู
ซี่ไม่ได้เหรอ
ซี่ไม่ได้
ฉันจะซี่ ซี่
เป็นครอบครัวเดียวกันห้ามซี่นะ
ห้ามซี่หน้า
ซี่ผู้อื่นได้
ซี่คนในวงได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่า เขาห้าม
เพราะว่า แต่อยากซี่
อ๋อแต่อย่าซี่ใครอย่าซี่หน้าเขานะ
ซี่นี่ ซี่ไม่ได้ก็ไม่ซี่ คือใส่ทองเสียไงฐานะยาย
ห่องห้องไป หายมื่นใดก็รักษาหูรักษาข้อชีวิตข่อยแต่ละมือแต่ละเว้น เพื่อคนที่ยืนข้างก็พูดดังดัง
อันดับแรกอันรักษาอย่างก่อน
ข้อ
อันดับสอง โห
กับข้ออีกข้อให้ในข้อภายนอกแล้วก็หู
อันดับสองเนี่ย โห
หู
เออ เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้กี่ระดับ
ระดับแล้ว
ดาว
เดี๋ยวไม่ใช่เบิร์ดไม่ใช่ดาวอ่ะ
มิชลินสตาร์
ห้าดาวอ่ะ
ห้าดาว
ห้าดาว
ห้าไหน ห้าไหน
ก็น่าจะได้อยู่นะ
เท่าไหร่
ห้าดาวครึ่ง
มันเกินเหรอ
มันเกินคุณภาพเกินเกินไปเกินเหตุ
มันเกิน เออ ขอคืออิ่มขอคือจุกเถอะวะ ไง จุกท้อง
เพราะเธอจะตายก่อนที่จะรับเงินเดือนไง
หมดต้องกูบ่ย่างงอนมืออื่นเนี่ย
สิริบอกรายงานเย่บนกับตูเตว่าลูกเจ้าอาการไม่ค่อยดีแล้วเด้อจังไหนกะให้ทำใจเด้อ
เพราะ เอา ไปตกท้อง
ถ้างั้นก็สต็อปได้โอเคไหม
จะต้อง
เอากินกาแฟล้างท้องสิ โอ้กาแฟเรามีกาแฟล้างท้องล้างไส้
แต่ฉันจะนอนไหมวันนี้ถ้าสมมติฉันกิน
อ๋อเธอก็นอนหลับได้กาแฟมันนอนหลับได้นะคะ
โอ้ยกาแฟอะไรอย่างเงี้ยสิมันนอนหลับได้
กาแฟ กินเบียร์กัน
เออจบ
เออจบ
กินเบียร์ผสมยัง
เออไปกินกาแฟ
กูก็ศูนย์เนี่ย
กินเบียร์ผสมกาแฟ ใครไม่ทำอุ้ยอ้ายทำจ้า ไผ่บเฮ็ดอุ้ยอ้ายเฮ็ดกินเบียร์ผสมกาแฟ ขอเฮ็ดมาแล้ว น้ำหนักลงไหมก็ลงนะไม่ดีดค่ะไม่ดีดค่ะ
ดี อุ๊ยวันนี้
หืม
เขาจะมาติดอันนั้นแล้ว
สแกนมือ
ติดสแกนมือแล้วค่ะ ดีใจ
ฉันไม่ต้องนั่งเฝ้าใครแล้ว
ตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งตีสองกูเอียงก่อนตีหนึ่งตีสองกูต้องมาพอวงเหรอ
พอว่องบาทรัพย์สินลูกกูสิเฮียบอ ล็อกกูจอบเอาจอบไม่ไหมยัง โทรหาผู้นั้นกันเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวตีสามไม่สนล็อกบ้านเลยค่ะคือนอนเลยแล้วต้องไปสิมาสิไปบ้าสน
มันขึ้นก่อนต้องหาเขารับ
จะรับ
ไม่รับค่ะ คุณให้เขาลงมาเปิดให้
ไป
ฉันขึ้นไปนอนกวนตาตาอยู่ ตา ตื่นขึ้นมา
ตีไหน
ตีสาม
ตีสาม
ตื่นตื่นขึ้นมาเอ้า
แล้วสมควรจะต้องมาปลุกตูไหม
เอ้าอันแจ้งแจ้งเอาตีพนะเอ้าเอ้าอุ้ยแจ้งเอาตีพนะ แล้วเป็นกลางคืนนอนไอ้พี่น้องอุ้ยเอาอุ้ยอันอะไรละตีพนะ ชอบมาก อี พี นี้นะครับยายนวล อันยาเว้าเสียงดังเธอจ้าอ่ะบ่เป็นยายนวลดิ
ยายนกยังยัง เมื่อนี่เมื่อนี่เจ้าของบริษัทไปพะเยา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 
อ่ะ ฉันขอเพราะว่าฉันจุกมากฉันอยากให้มันออกหมดเลย
โอเค
วันนี้มีอะไร
วันนี้จะให้กาแฟนะคะกาแฟอุ้ยอ้ายเขาเห็นงานคืออุ้ยอ้ายทำทำงานตั้งแต่ชาติที่แล้วเพิ่งได้นอนเมื่อคืนนี้หนึ่งชั่วโมง
แน่นท้อง
<laughs> เห็นงานแต่ชาติที่แล้ว
ใช่แบบ จุกท้องมาก
อืม
วันนี้ให้อะไร
ให้กาแฟช่วยบรรเทาจุกเสียดเพราะคุณกินแล้วคุณก็ทำงานคุณไม่ได้แบบว่าอะไรกินกินกินแล้วก็ย่างสินะ
แล้วซินอนตอนไหนปะเนี่ย
ก็นอนได้ปกติก็เธอก็
ฉันนี่แม่ซินอนตอนไหน
เอ้ากูก็รู้มึงจะไปต้นตาลมึงก็มึงนอนตอนไหนตอนนั้น
ไม่ได้ไปแต่หมายถึงว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยฉันจะหลับตอนไหนตอนเนี้ยถ้าฉันจุกท้องมากแต่ฉันขอกินก่อน
จุกท้องก็เอา อ่าโอเค
ฉันไม่ไหว
อืม
อ่ะขายไป
กินโลดเจะของ
ขอกินก่อน
เจะของก็ไปพะเยาดอกมึงจะเอา